สวัสดีค่ะท่านผู้นำท่านสมาชิกครอบครัว AW9 พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีราชสีมานะคะและก็ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ มีโอกาสมากล่าวเปิดงานเปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ AW9ก่อตั้งขึ้นมา ด้วยมีความประสงค์ที่จะส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนนะคะเพื่อสนับสนุนให้ทุกคนได้มีอาชีพได้สร้างงานได้เข้ามาเรียนรู้ได้ค้นพบศักยภาพของตัวเองนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่นะคะ AW9ได้สร้างบุคลากรนะคะให้กับผู้นำ ให้มีอาชีพให้มีรายได้ อย่างมั่นคงหลายๆท่านนะคะอย่างเช่นผู้นำที่อยู่ในที่นี้ทุกท่านนะคะแต่ละท่านก็ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำ นะคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่นะคะ AW9เนี่ยเรายึดหลักการทำธุรกิจ แบบคุณธรรมนำธุรกิจนะคะอันนี้ไม่ใช่แค่เป็นสโลแกนที่พูดกันแบบเพื่อสวยหรูนะคะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าอันนี้ พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ เราเปิดดำเนินธุรกิจมาแล้วเนี่ยปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่4แล้วค่ะ นะคะ วันที่ 21 เมษายนปีหน้าเนี่ยก็จะครบ 4 ปีแล้วเพราะฉะนั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเรา ตั้งใจที่จะทำธุรกิจแบบยั่งยืนนะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ ราคาก็สมเหตุสมผลนะคะไม่แพง ที่สำคัญ เรามีทุนจดทะเบียนของบริษัทถึง100 ล้านนะคะนี่แสดงให้เห็นว่าเรามีความมั่นคงและเรามีสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจนะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราจะมีบริษัท AK Healthy Pro นะคะที่เป็นบริษัทที่ มีมาตรฐาน ISO นะคะแล้วก็เป็นติดอันดับ1 ใน 10 ของประเทศไทย ในการที่จะรับจ้างผลิตแบรนด์สินค้า นะคะสินค้าของ AW9ทุกตัวนี้นะคะ เรากล้าที่จะการันตีได้เลยว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ยเราคัดสรรมาอย่างดี